ครับสวัสดีครับพี่น้องนะครับ เป็นประจำตามเคยนะครับยามมื้อเช้า ให้อาหารไก่ กับไก่ น้อยลูกไก่ชนนะครับ มีห้าตัว นะครับเพิ่งได้ ยังบ่ทันใหญ่ปานใดนะครับ เป็นประจำทุกเช้าต้อง มาเอาอาหารให้นะครับ ก่อนที่ไปทำภารกิจอย่างอื่นนะครับ ครับให้ไปแล้วเดี๋ยวก็ กินกันเองนะครับ อายุได้ประมาณสามอาทิตย์นะครับ สังเกตเบื้องแล้วนะครับ ก็จะเป็น ตัวผู้นะครับ ประมาณสามตัว ตัวแม่สองนะครับ ในจำนวนห้าตัวนะครับ ถ้าขาดบ่ผิดนะครับก็ตัวผู้ก็ ค่อนข้างสิใหญ่แน่นะครับพี่น้อง ใหญ่กว่าตัวแม่เล็กน้อยนะครับ แต่ตอนนี้คนอยู่มันยัง เป็นตื่นๆยันๆนะครับว่าท่านกล้ากิน ครับหลังจากเข้าไปแล้วมันก็กินนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวพ่อตัวแม่มันนะครับ พ่อแม่มันนะครับก็ปล่อยไว้ไกลๆนะครับข้างๆพ่อแม่มัน แม่มันกับพ่อมันนะครับ สำหรับพ่อกับแม่มันให้อาหารเป็น ข้าวธรรมดานะครับ สำหรับลูกก็ให้เป็นอาหารไก่น้อยนะครับ